พระคาถาข่ายเพชรพระพุทธเจ้า พระคาถานี้เป็นคาถาสำคัญยิ่งของท่านโบราณอาจารย์แต่เก่าแก่ เป็นคาถาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระราชทานให้แก่พระอานนท์มหาเถระ เมื่อผู้ใดได้บริการพระคาถานี้ จะพ้นจากความทุกข์ยากทั้งมวล ได้บรรลุความสุขในชาตินี้และชาติหน้า หมู่เทพยดามาประชุมกันรักษาป้องกันสรรพภัยอันตรายทุกเมื่อ เมื่อเกิดเจ็บไข้ขึ้น ให้เสกน้ำมนต์รดอาบหายแล แม้เจ็บจมูกเจ็บตา เสกหมากพ่นก็ได้ เสกน้ำก็ได้ เสกหัวหอม พ่นก็ได้ แก้สารพัดตานซางทั้งปวง พระคาถานี้ บริกรรมในสถานใด ภูตผีปีศาจที่ดุร้ายมิอาจจะเข้ามาก้ำกลายได้ เป็นพระคาถาที่ใช้ในคัมภีร์พิชัยสงครามด้วย